คู่นี้คู่ฮาก็จะมีพี่กัสเป็นตัวพี่เพราะ Tenon เนี่ยเขายังใหม่อยู่ใช่ไหมครับเขาก็จะคอยสอนน้องเขาอะไรเงี้ยคือคู่เนี้ยเขาดูแลกันดีมากๆอะไรเงี้ยทั้งในจอแล้วก็นอกจอเพราะแต่ในจอตีกันบ้างมีตีกันอยู่แล้วล่ะแต่นอกจอเขาดูแลกันดีมากน่ารักมากแล้วก็อย่างกัสด้วยความที่เขากัสก็ไม่เคยเล่นวายเลยอะไรเงี้ยกัสก็ทำการบ้านมาดีแล้วก็มีความเขาเรียกอะไรมันมีเคมีของความเป็นรุ่นพี่กับรุ่นน้องอ่ะอย่างชัดเจน Tenon ก็น่ารักของถึงน้องจะใหม่อ่ะแต่น้องเป็นคนที่โอเคมากๆคือบอกอะไรเขาอ่ะเขาจะทำตามหรือเขาก็จะไปทำการบ้านมาอะไรเงี้ยมันอาจจะมีบ้างที่แบบมันอาจจะแบบเฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่แต่เตเขาจะคอยมาถามตลอดเฮ้ยพี่อย่างนี้ได้ไหมอย่างนู้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาพยายามพัฒนาตัวเองตลอดอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาต้องทันรุ่นพี่อะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนตัวรุ่นพี่เองอย่างกัสเองก็คอยดูแลน้องได้ดีอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้คู่นี้ออกมาแล้วน่ารักมากๆครับ ผมว่าคนละรสชาติคือคู่นั้นจะเป็นคู่รสชาติแบบดูแล้วโอเคเป็นวายแบบที่ทุกคนรอคอยหรือต้องการจริงๆแต่คู่ของกัสกับ Tenon เนี่ยเขาจะเป็นวายแบบน่ารัก จะมีความน่ารักมุ้งมิ้งมีความกัดกันบ้างนิดๆหน่อยๆตีกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าความวายจะไม่ซ้ำทางกันเพราะฉะนั้นคนดูจะได้อรรถรสความวายที่ต่างกันแต่เชื่อว่าคนดูจะชอบวายทั้งสองคู่นี้แน่นอน